เรียกน้องแล้ว มาพาน้องเดินมาเร็ว นะโม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวน้องนะโม เดี๋ยวน้องล้ม อีกสองเดือนนะโมแปดขวบ โอ้ยอีกเดือนกว่า แต่น้องเอ๋ยขวบขวบห้าเดือนเรียกน้องเรียกนะโมเรียกน้อง
แม่
ครับเรียกน้อง เร็วๆเรียกน้องเร็ว เอาจิ้งจกมาละจิ้งจกมาแล้วเหรอ
แม่ทำไมน้องถึงกลัวจิ้งจก
ไม่รู้ มันชอบร้องจิ๊ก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 จิ้งจกออกมานะ มาเร็วๆนะโมครับ เดิน บอกป๊าป๊าบอกบอกน้องเอ๋ย เรียกป๊าดังๆดิ แน่แน่แน่ ไหนเรียกป๊าป๊า เรียกป๊าป๊าด้วย